สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวกลุ่มราศีตุล และชาวลัคนาตุลเข้ามาฟังพลังงานหัวใจคนโสดในช่วงของเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นะคะ ภาพรวมความรักคนโสดไม่ว่าคุณจะอยู่ในมิติชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงถ้าคุณโสดพลังงานนี้จะบ่งบอกว่าการพยากรณ์แบบนี้อาจจะได้พบเจอเกณฑ์ความรักง่ายๆอาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นในเดือน 7 กรกฎาคมนี้ก็ได้นะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดหรือว่าราศีหรือว่าลัคนาของใครมาตั้งดวงนะคะ ดังนั้นฟังเป็นภาพรวมราศีตุลไม่สามารถเหมือนกันทุกคนได้ แต่บางช่วงบางตอนอาจจะเป็นของเราและอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เปิดใจกว้างๆนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลย ในช่วงของเดือน 7 นี้ต้องยอมรับนะคะว่าราศีตุลนะคะ ชาวลัคนาตุลราศีตุลน่ะค่อนข้างมีความโดดเด่นในเรื่องของดวงมหาเสน่ห์ มหาเสน่ห์ในที่นี้คือมันเหมือนมีเสน่ห์จับจิตจับใจนะคะ ใครพบเจอพบเห็นเนี่ยมักจะถูกชะตาเราเป็นสำคัญ ทีนี้พอถูกชะตาเราแล้วเนี่ยโอกาสที่ความรักจะเข้ามาเนี่ยง่ายมากเลย ไม่ว่าคุณจะไปทำงานรวมกลุ่มไป มีสัมมนาประชุม มีกิจกรรมที่มีการพบเจอคนหมู่มาก รวมกลุ่ม ไป ชมนิทรรศการไปชมงานศิลปะคือไปออกสู่กลุ่มหมู่มาก มันหรือว่ามีงานมีเฟสติวัลต่างๆ มีการโชว์การแสดง การไปชมนิทรรศการใดๆก็ตาม การไปชมมหรสพใดๆก็ตาม จะนำพาความรักมาให้ แต่คุณต้องระมัดระวังด้วยความที่เสน่ห์จะในช่วงนี้นะ ส่งผลให้ชาว ราศีตุลรักชาวตุลน่ะพูดคำว่าชาวตุลเลยละกัน ครอบคลุมทั้งราศีและลัคนาเลย ชาวตุลเนี่ยต้องระมัดระวังคือส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเนี่ยนะ มักจะมีอาการของคนที่ มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้ว แต่อยากจะนำเราไปอยู่ในกลุ่มของเงา เขาเรียกว่า กิ๊ก อนุบ้านเล็กบ้านน้อยหรือว่าเป็นกิ๊ก เป็นความรักออนไลน์ ติดต่อทำให้ใจคลึกครื้นทำให้ใจกระชุ่มกระชวย แอบตัวจริงมาคุยกับคุณ นั่นหมายความว่าชาวตุลน่ะจะมีเกณฑ์พบเจอคนที่ผัวเผลอเมียเผลอแล้วแอบมาป้อยอหยอดคำหวาน จนเรารู้สึกสะท้านทรวงนะคะ ดังนั้นชาวราศีตุลชาวตุลนะต้องระมัดระวังความรักซ่อนเร้นความรักในมุมมืด ความรักสำรองที่จะเข้ามา ถ้าใครมีวัคซีนภูมิคุ้มกันที่ดีนะในเรื่องของการป้องกันตัวเองนะก็จะผ่านไปได้ แต่ถ้าไม่สามารถป้องกันได้เคลิบเคลิ้มไหลหลง หรือไหลไปตามวัตถุคำพูดคำจา ก็อาจจะต้องยินยอมบางสิ่งบางอย่างอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นอารมณ์และประมาณนี้ ถามว่ามีความสุขไหม ความสุขมันมีอยู่แล้วแหละ เพราะว่าความรักมากแม้ว่าจะมาอยู่ในรูปแบบใดเนี่ยมันมีความสุขหมด แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการเขา และเราต้องการเป็นตัวจริงหรือว่าเราต้องการครอบครองแบบเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้แหละจะเริ่มทุกข์แล้วเพราะเรามาในจุดที่มันไม่ถูกต้องอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะทีนี้ เกณฑ์เนี้ยมันพอมันมีเกณฑ์นี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เรื่องราศีหรือว่าเรื่องของเสน่ห์เนี่ยเรื่องของลัคนาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์สไตล์นี้ด้วยนะมันก็จะผูกสัมพันธ์กันได้ง่ายกันนี้ต้องระมัดระวังนะคะทีนี้พอเข้าสู่บางคนเจอเกณฑ์นี้บางคนไม่เจอนะทีนี้พอมาดูเกณฑ์อีกเกณฑ์หนึ่งอ่ะที่มองเห็นได้ในตำแหน่งของไพ่ทาโร่นะคะก็เป็นเกณฑ์ของ เขาเรียกว่าการไปทำกิจกรรมเห็นไหมว่าภาพรวมคือต้องออกไปสู่กลุ่มก้อนไปสู่การสังสรรค์แต่ว่าในเกณฑ์ที่2เนี่ยมันไปเด่นในเรื่องของสุขภาพดังนั้นนะคะ1กับ2เนี่ยถ้าให้คลิกกันจริงๆเกณฑ์1เกณฑ์2เนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันเลยว่าเราไปทำในจุดที่เรารู้สึกได้พบเจอผู้คนเนี่ยมันส่งผลหมดคุณใครก็ตามที่ไปสายสุขภาพชอบไปออกกีฬาชอบไปวิ่งมาราธอนชอบไปวิ่งเทรลชอบไป ฟิตเนสชอบไปว่ายน้ำคือทุกกีฬาทุกรูปแบบจะนำพาความรักแต่อันเนี้ย happy ending หน่อยถ้าเส้นทางเนี้ยมันมาจากสาย healthy สุขภาพ การเต้นการแอโรบิกนะคะหรือว่าสถานที่เกี่ยวกับสุขภาพทั่วไปนะคะหรือว่าโภชนาการทั่วไปคืออันเนี้ย มันหมายถึงเกณฑ์ที่ดีนะนั่นหมายความว่าถ้าคุณเจอในกลุ่มลักษณะเหมือนแบบเนี้ยแล้ว เขาและเธอคนนั้นน่ะจะมีความชัดเจนในเรื่องของความรักที่ดีนะคะก็อาจจะเจอเกณฑ์นี้ก็คือเป็นความรักที่ดีแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้คบซ้อนดังนั้นมันมี2เกณฑ์ที่มองเห็นเกณฑ์ที่1ระวังความสัมพันธ์ซับซ้อนเกณฑ์ที่2เป็นรักที่ได้ทำความรู้จักกันจริงๆแต่มันผ่านกิจกรรมโลดโผนทุกแบบ พวกกีฬาความเร็ว <coughs> พวกจัดกิจกรรมแต่มันไม่ใช่สายแบบไปนั่งเชียร์นั่งฟังนั่งดนตรีมันเป็นสายแบบว่าเราได้ลุยปั่นจักรยานปั่นเสือภูเขาซิ่งรถนะคะปีนเขาปีนหน้าผาคือมันเป็นกิจกรรมที่มันเพื่อสุขภาพซะส่วนใหญ่แล้วออกไปที่ชุมชนก็จริงแต่มันเป็นที่โล่งมันมีแต่กลุ่มคนที่สนใจในสายเนี้ยคุณจะเจอถ้าเป็นสายเนี้ยคุณจะเจอความรักที่เป็นตัวเป็นตนและเป็นคนที่รักจริงด้วยนะคะรักปุ๊บสักชื่อคุณติดแขนเป็นมินิมอลเล็กๆเลยนะ สมมติคุณชื่อ แอนจี้ก็สักคำว่าแอนจี้เลยคือเวลารักแล้วรักจริงมากแล้วทุ่มเทมากๆมันก็ต่างกันแบบนี้ค่ะขึ้นอยู่กับว่าชาวตุลเนี่ยเราจะเจอเกณฑ์ไหนทีนี้ถามว่าทั้งสองเกณฑ์เนี่ยชาวตุลไม่ได้เจอก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไม่มีความรักนะคะทุกคนมีเวลาเกิดต่างกันนั่นแหละนะคะทุกคนมีดวงฐานมีดวงคู่ต่างกันจึงให้บอกว่าฟังไว้เป็นแนวทางคุณก็จะมีเกณฑ์เจอความรักใน รูปแบบอื่นที่มันสมพงษ์ดวงชะตาของคุณไงทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าไอ้เกณฑ์สายไอ้2เกณฑ์เนี้ยเมื่อผ่านไปแล้วโอเคจบแล้วเราอยากรู้ว่า เราจะมีเกณฑ์พบเจอความรักไหมเราไปขอพรมา พูดถึงการขอพรนะคะเราไปดูกัน ใครขอพรความรักทั้งนอกประเทศ ต่างประเทศนั่นแหละต่างประเทศหรือในประเทศใครขอพรความรักมาบ้างมีเกณฑ์สมหวังแล้วนะคะนั่นหมายความว่าเดือน7นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้รับเห็นรับทราบประทานโชคชะตาในด้านของความรักคู่ครองมาให้กับคุณตามฐานดวงฐานบุญที่คุณสมพงษ์นะคะนั่นหมายความว่าตัวของคุณนั้นจะสมหวังในความรักตามฐานดวงตามโชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับคำ เขาเรียกว่ารับคำแล้วดังนั้นคุณจะต้องทำอะไร ถ้าได้พบเจอความรักสิ่งที่คุณได้อธิษฐานขอพรไว้หรือสัญญาหรือใครจะบนใครจะทำอะไรก็ตามแต่ ต้องไป แก้นะจ๊ะต้องไปทำที่รั่นปากเอาไว้นะสัจจะวาจาไว้นะคะรอบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานความรักใครขอพรคะโอเคได้สมหวังแต่ถ้าใครยังไม่ได้ขอพร ถามว่าจะมีเกณฑ์สมหวังไหม เกณฑ์สมหวังค่อนข้างน้อยเนาะเพราะว่าอันเนี้ยรอบขอพรนี่กว่าจะได้เนาะต่อคิวกันมานะกว่าจะได้ขอพรตั้ง2-3 เดือนแล้วเพิ่งจะมาได้นะคะได้รอบนี้แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ขอพรความรักเราใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะตัวคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักหรือเปล่านะคะแต่ถ้าคุณมองว่าคุณพร้อมแล้วคุณต้อง ถามใจตัวเองว่าคุณผูกติดกับครอบครัวเกินไปหรือเปล่าผูกติดกับห้องเกินไปหรือเปล่าเพราะตัวคุณเหมือนนิ่งนิ่งนิ่งอยู่กับที่ดวงมันนิ่งอ่ะด้านความรักอะนะคะดังนั้นลองออกไปพบปะผู้คนตามที่บอกเพราะว่าในรอบเดือน7เนี้ยชาวตุลอ่ะต้องออกข้างนอกไปใช้ชีวิตทำกิจกรรมไปรวมกลุ่มไปรวมแก๊งแล้วมีเกณฑ์พบความรัก บางครั้งคุณก็จะบอกว่าฉันอยู่กับที่ไม่ได้นะมันไม่เจอดวงคุณต้องจรไปทำในสิ่งที่มีความสุขแต่ไม่ได้คาดหวังจะต้องเจอความรักและความรักมันจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกคุณไม่ได้คาดหวังนั่นแหละแล้วความรักจะเข้ามาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าโอเค เรามาเจอเพื่อนครั้งนี้เราได้คนรักเฮ้ยเราได้คนมาจีบด้วยนั่นแหละค่ะต้องเปลี่ยนมุมมองคือออกมาใช้ชีวิตบ้างแล้วคุณน่าจะได้เข้าเกณฑ์นั้นอยู่เหมือนกันอ่ะ ทีนี้ถามว่า คุณไม่เชื่อเรื่องการขอพรความรักคุณอยากใช้ชีวิตไปแบบเนี้ยถ้าอย่างนั้นก็อย่างที่บอกค่ะออกมารวมกลุ่มทำตามคำแนะนำมารวมกลุ่มในแล้วก็บางทีคุณก็บอกว่าคุณไม่ชอบอะไรที่มันเสียงดังกระทึกคึกโครมคุณก็ไปทำกิจกรรมที่คุณชอบ ไปเดี๋ยวนี้มันมีกลุ่มเยอะแยะที่เป็นสิ่งที่คนเราชอบเหมือนกันแล้วเซตหรือจัดตั้งกลุ่มก้อน meeting พบเจอกันคุณลงไปตามนั้นเปิดหูเปิดตาเปิดใจพบเพื่อนแปลกหน้าพบเพื่อนหน้าใหม่บางทีคุณอาจจะได้กัลยาณมิตรใหม่ๆด้วยนะอ่ะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกคือต้องพาตัวเองออกไปอย่างเดียวอะพาตัวเองออกไปในสู่กิจกรรมที่ตัวเองชื่นชมชื่นชอบอย่าบีบบังคับให้ตัวเองต้องไปนั่งในสิ่งที่ไม่ชอบพาตัวเองไปในจุดที่ชอบแล้วคุณจะได้เจอคนที่ศีลเสมอกันมันต้องพาตัวเองออกไปก่อนต้องเปิดประตูออกไปก่อนแล้วมันถึงจะดวงเปิดนะคะนี่คือเกณฑ์ความรักที่เกิดขึ้นกับชาวตุลนะในรอบของเดือน7กรกฎาคมแต่ถามว่าไม่เกิดไม่ต้องกังวลนะทุกคนเจอฐานแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณอาจจะไปเจอความรักในรูปแบบอื่นออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ถ้าใครยังไม่เจอพาตัวเองออกไปสู่กิจกรรมที่ชอบค่ะแล้วจะได้เจอนะฝากไว้ค่ะสำหรับดวงความรักนะคะรายเดือนกรกฎาคมของชาวตุลทั้งหมดเลยหวังว่าพลังงานนี้จะช่วยชี้แนะแนวทางให้คนโสดได้รู้ว่าจะต้องเดินทางแบบไหนใช้ชีวิตแบบไหนแล้วบางครั้งความรักที่อบอุ่นอาจจะเข้ามาลาไปก่อนค่ะฝากแชร์เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูใครแชร์คนโสดมักแชร์คลิปคนโสดแชร์ออกไปค่ะเจอแล้วมีแล้วนะคะคนโสดเจอแชร์คลิปอย่างเงี้ยแล้วกดหัวใจกดทักกันไปทักกันมาเป็นความรักมีแล้วนะไม่ใช่ไม่มีความรักบางทีมันเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้ามาทางไหนเพราะฉะนั้นลองทำดูลองแชร์ดูนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ